Seed X Society.
ปัจจุบันเนี่ยจบปริญญาเอกตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันก็ยังคงอยู่ที่สลัมคลองเตยอะค่ะเขาไม่มีเวลาที่จะดูแลลูก
ค่ะอืม ค่ะ
ก็จะทำให้ลูกเนี่ยคบเพื่อนไม่ดีก็เกิด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปัญหาติดคุกมีทั้ง
ค่ะ
ตาย
ค้ายาเขาไม่มีอะไรให้เราเลยไม่มีสมบัติไม่มีเงินไม่มีอะไรให้เราเลยพี่สาวกับพี่ชายอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือเลือกที่จะเรียนแค่ม.3 ยังไงเราก็ต้องได้ดี
เอาละครับกลับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของ Seed X Society ครับช่วงนี้ชื่อว่า Seed X File
ค่ะ
นะครับเราเนี่ยจะมีแขกรับเชิญมาที่นี่นะครับที่ห้องจัดรายการของเราเลยแล้วก็ยังจะมาพูดคุยนะครับผมนะฮะถึงแบบโอ้โหเรื่องราวชีวิตปกติแล้วจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความลับของเขาด้วยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะครับเราก็ยังแบบเกาะกระแสทองเนื้อเก้านิดนึง
อืม ค่ะ ใช่ ใช่แล้วก็ถ้าเล่าดีเล่าเด็ดเรื่องเด็ดโดนใจเนี่ยกิ๊บก็จะมีการให้คะแนนด้วยเพราะว่าถือว่าเสียสละเวลานะคะมาเล่าให้เราฟังก็จะมี
ครับ
x1 ถึง x5
ถูกต้อง
ให้เป็น น้ำใจให้เป็นของรางวัลโอ้ยแล้ววันนี้เป็นยังไงคะ
ใช่แล้ว วันนี้นะครับเรามีคุณเล็กนะฮะหรือว่านางสาวพรทิพย์ปานอินนะครับซึ่งเขาเนี่ยบอกตรงว่าชีวิตเนี่ยเหมือนกับวันเฉลิมเลย
ค่ะ ค่ะ โอ้
นะฮะ
อินเลยอ่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเจอเขาเลยดีกว่านะฮะสวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะพี่เล็กดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะอ๋อ
นะฮะเอาให้คุณเล็กแนะนำตัวอีกรอบดีกว่าครับ
พี่เล็กนำตัว
ค่ะปัจจุบันเนี่ยจบปริญญาเอก
ค่ะ ค่ะ
ที่หลักสูตรเทคโนโลยีชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ โอ้ นี่จบปริญญาเอกเลยนะ
อืม
คุณหมอครับสุดยอดไหมฮะอย่างคุณกุ๊บกิ๊บโอกาสดียังไร้การศึกษาขนาด
ขอบพระคุณที่พูดวันนี้ค่ะ
พูดความจริง
จบค่ะจบรายการ
พูดความจริง
ให้คุณเล็กเล่าดีกว่าว่าคุณเล็กเนี่ยโตมาจากที่ไหน
ไม่ใช่ ค่ะ
ค่ะจริงๆคือเล็กเนี่ยเกิดและโตในชุมชนคลองเตย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ย คนส่วนใหญ่จะรู้จักว่ามันคือสลัมคลองเตยนั่นเอง
คลองเตย
ครับ
ค่ะคือจริงๆตอนนี้ในปัจจุบันเล็กก็ยังคงอยู่ที่นั่นอยู่อะค่ะก็คือตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันก็ยังคงอยู่ที่สลัมคลองเตยอะค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ครับ ชีวิตที่นั่นเป็นยังไงฮะบางทีเราอาจจะคือเราก็เห็นแต่ในหนัง
คือเราเคยเห็น ในละครในอะไรแบบ
เราไม่เคยมีใครเดินเข้าไปหรอกนะมันอันตรายนะแต่ว่าไปแล้วการเข้าไปเนี่ยด้วยความที่คนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับการไปเดินพารากอนหรือว่าเดินสยามการเข้าไปในที่นี่มันจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา
ค่ะ แล้วจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะจริงๆชุมชนในอาดคลองเตยนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันมีหลายชุมชนอยู่รวมกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างเล็กเองเนี่ยอยู่ในชุมชน70ไร่
ค่ะ
คือชุมชน70ไร่เนี่ยคือยังโชคดีที่ระบบการ
ค่ะ
ครับ
วางผังชุมชนแล้วกันค่ะยังเป็นซอยชัดเจนว่าเป็น
อ๋อ
ค่ะ
ซอยชัดเจนนะแต่ว่าในบางชุมชนเนี่ยค่อนข้างที่อย่างที่เราเห็นจริงๆดูในละครทองเนื้อเก้าก็คล้ายกันก็คือทางเดินเนี่ยมันก็คดเคี้ยวมากแล้ว
ค่ะ ใช่ไหมคะ
เป็นไม้กระดานตอกไปตอก
ไม่เป็นใช่ด้าน
อ๋อ
มา
ล่างเนี่ยเป็น
น้ำข้าม
น้ำคำจริงๆ
ครับ
อ๋อ
ก็คือข้างล่างก็คือสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีอะค่ะปัจจุบันนี้มีการพัฒนามากขึ้นก็จริงแต่
ไม่ดี
ครับ
เด็กๆหลายคนก็ยังขาดโอกาสทางการศึกษา
ครับ
คือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่า
อืม
ชุมชนแออัดคลองเตยเนี่ยเป็นแหล่งปัญหาของกรุงเทพของสังคมของประเทศแต่จริงๆแล้วนะมันต้องมองลงมาว่าทำไม
อืม ของสังคม ค่ะ อืม
ตรงเนี้ยมันถึงพัฒนาขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมคะก็คือ
ครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ยพ่อแม่คือเริ่มต้นจากพ่อแม่เนี่ยเริ่มต้นจากฐานะยากจน
อืม
ทุกคนเนี่ยฐานะส่วนใหญ่ยากจนหมด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาจะมาจากต่างจังหวัด อย่างพ่อแม่เล็กเองก็มาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพ
ครับ
ส่วนใหญ่เริ่มต้นก็คือกรรมกรแบกหามในท่าเรือค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งทุกคนรายได้น้อยอยู่แหละ
อืม
อืม
ดังนั้น ส่วนใหญ่พอรายได้น้อยเนี่ยค่ะ เวลาที่จะให้ลูกเนี่ยพอลูกโตขึ้นมาเขาไม่มีเวลาที่จะดูแลลูก
ไม่มี ค่ะ
ก็จะทำให้ลูกเนี่ยอาจจะกลายเป็นคบเพื่อน
ครับ
มันก็กลายเป็นคบเพื่อนไม่ดี
ค่ะ
ก็เกิด
ค่ะ
ครับ
ปัญหา แต่ว่าอย่างเล็กเองเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีคือ อย่างทองเนื้อเก้าเนี่ยค่ะ คือแม่ไม่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างเล็กเองเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีกว่าน้อง กว่าในตัวละคร เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ครอบครัวเล็กค่อนข้างอบอุ่น
ค่ะ
อืม
คือพ่อแม่เนี่ยทุ่มเทเวลาให้กับลูกทุกคน คือเล็กมีพี่น้อง3คนพี่ชายพี่สาวแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เล็กเป็นลูกคนเล็กแล้ว คือเล็กโชคดีตรงที่ ตอนที่เกิดอะค่ะ คือคุณแม่เนี่ยเลือกที่จะแม้ว่าบ้านเราไม่ได้รวยอะค่ะ
ค่ะ
แต่เลือกที่จะออกจากงาน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะมาดูแลเราเต็มที่ เพราะว่าอย่างที่บอกคือสังคมรอบข้างมันมีปัญหาเยอะ
อืม มันไม่ค่อยดี
ครับ
อืม
ดังนั้นแม่ก็เลยคิดว่าความอบอุ่นในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ลูกเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วอีกสิ่งหนึ่งคือ
อืม
แม่สอนเสมอค่ะว่าให้เราเรียนให้สูงที่สุด คือปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่ายัง
ค่ะ
ครับ
ไงก็ต้องเรียนอย่าทิ้งการเรียนเพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ย คือพ่อแม่เนี่ยเรียนน้อย
ค่ะ
เขาไม่มีอะไรให้เราเลย
ครับ
ไม่มีสมบัติไม่มีเงินไม่มีอะไรให้เราเลย แต่สิ่งเดียวที่เขาให้เราได้คือการศึกษา ดังนั้น
ค่ะ
เขาขอให้เราเรียนแล้วเขาเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยจะทำให้เรามีอาชีพที่ดีมีอนาคตที่ดีแล้ว
โทษที่หมอ
ครับ
เราก็สามารถกลับมาดูแลตัวเองได้
ถาม มาถามนิดนึงว่าตอนที่คุณแม่ตัดสินใจที่จะยอมไม่ทำงานเนาะก็อาจ
อืม
ค่ะ
จะทำให้ขาดรายได้ไป
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณแม่คิดยังไงบ้างนอกจากเรื่องของการให้ลูกได้เรียนหนังสือคุณแม่รู้สึกต้องต่อสู้กับเรื่องอื่นไหมว่าถ้ารายได้หายไปเราจะทำยังไงแล้วเขาจัดความระดับความสำคัญยังไงบ้าง
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตกลงกับพ่อว่า
อืม
ครับ
โอเคเพราะคือโชคดีที่พี่สองคนต้องโชคดีเล็กอาจจะโชคดีที่พี่สาวกับพี่ชายอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเลือกที่จะเรียนแค่ม.3
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือถ้าส่งพร้อมกัน3คน เราไม่ได้เรียนแน่คือหมายถึงว่าทุกคนก็จะเรียนได้แค่นั้น
อืม อืม
ก็คือพี่ชายกับพี่สาวก็คือจบม.3แล้วก็ทำงาน
ครับ
อืม
ก็คือทดแทนอาชีพอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเลือกให้แม่มาดูแลเราใช่
อาจจะมีรายได้มาเสริม
อ
ค่ะ
เพราะฟังดูหลายๆคนก็ทุ่มเทมาที่คุณเยอะเลยเนาะ
ืม น่ารักเนาะเออ
ใช่ค่ะเล็กถือว่าเกิดในโชคดีกว่าพี่ๆมากกว่าค่ะ
ใช่ไหม
เออ
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละมันเป็นแรงผลักดันสำคัญแล้วก็
อืม
ยังไงเราก็ต้องได้ดีเพราะว่าคือทุกคนทุ่มมาให้เราแล้ว
อืม คนรอบข้างหรือว่าสังคมรอบข้างมีผลกับเราที่จะทำให้เราแบบเขวแบบ
ใช่เพราะเมื่อกี้เราคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่า
มากน้อยขนาดไหนเออ
อ่า
เพื่อนไม่ดีไงมาชักนำเราอะไรเงี้ย
มีใช่มีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
จริงๆเพื่อนเล็กหลากหลายมากคือใน
ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งได้ดี
ค่ะ
มีทั้งไม่ได้ดี
ติดคุก
ค่ะ
ติดคุกมีทั้ง
ตาย
ค้ายาตายยังไม่เจอนะคะ
อ๋อตายยังไม่เจอ
อันนี้อยากให้เขาตายอย่างเดียวเลยเจ
แต่ว่า
ไม่ก็อยากรู้เอาขายามันก็
บาเออ
<laughs> ค่ะ
จะต้องมีการแบบ
ขายยาติดคุก
มีผลประโยชน์กันบ้าง
อ๋อติด
อันเนี้ยค่ะแล้วก็
คุก
ท้องก่อนวัยเรียนแ
อ่
อื
ต่
า
ม
ว่า
อ่า
เล็กเห็นว่า feedback ที่สำคัญที่สุดณปัจจุบันคือแม้ว่าเล็กยังเดินอยู่ในชุมชนเงี้ยค่ะช่วงก่อน
ค่ะ
ครับ
หน้านี้ที่เรียนอยู่เพื่อนเจอเงี้ยค่ะถามเล็กว่าเฮ้ยแกทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยเพื่อนตั้งแต่ประถมก็ว่า
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยยังเรียนอยู่เลยตอนนั้นยังเรียนเอกคือยังไม่จบเพื่อนบอกยังเรียนอยู่อีกเหรอทำไมโชคดีจังเลยคือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กลายเป็นว่าเขาบอกว่าเราอ่ะโชคดีมากเลยนะทั้งที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเขาเลือกได้
ครับ
ค่ะ
เขาจะเรียนหนังสือเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่เรียนมาด้วยกันเพื่อนเป็นคนเรียนดีอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เหมือนไม่รู้ว่าจุดพลิกผันยังไงก็คือท้องก่อนวัยเรียนและสุดท้าย
อ๋อ
อืม
ปัจจุบันก็คือมีลูกก็คือเลี้ยงลูก
ก็เลย แล้วก็อยู่ในนั้น
ก็อยู่ในนั้น
ทุกอย่างก็จบ
พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเขามีเพื่อนที่หลากหลายมาก
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเรา
ใช่
ครับคุณพ่อคุณ
เหมือนกัน
ใช่
แม่เขาก็สำคัญใช่ไหมคุณหมอ
เออใช่
เคยมีเพื่อนที่แบบไม่ดีมาชวนเราไปในเชิงที่ไม่
ใช่
เออทำ
ดีไหม
จริงๆมีบ้างแต่
อะไรอย่างงี้
ครับ
ว่า
ครับ
เราปฏิเสธได้อย่างที่คุณหมอบอกเลยปฏิเสธให้เป็นแค่เรายืนยันว่าเฮ้ยเราไม่ไปนะเราไม่ทำนะเขาก็จะยุ่งกับเราสัก
ค่ะ อืม อืม
2-3 ครั้งเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ไม่บอกเทคนิคได้ไหม
ค่ะแล้ว
เออเวลาพี่จะปฏิเสธสมมติเอาเป็นภาษา
บอกว่าประเด็นที่สำคัญเนาะให้เป็น
อ่าฮะ
ชาวบ้านฟังง่ายๆแบบที่เวลาเด็กหรือว่าวัยรุ่นเขาจะใช้ทำกันอ่ะเขาจะพูดว่า
ครับ
เอ้ยจะรีบกลับบ้านไปไหนอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะแบบว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปให้แม่เห็นก่อนว่าเราจะกลับบ้านแล้ว
ครับ
เออ
นะเดี๋ยวค่อยออกมาแต่ว่าถ้าเรา
มา
อ๋อ
ปฏิเสธณจุดนั้นได้ค่ะเขาไม่ตามมาพา
ค่ะ
ครับ
เราออกไปแล้วอะค่ะ
แล้ว
เขาก็ไปป้วนกันอย่างอื่น
ดังนั้นมันเป็นเทคนิค
อ๋อ
ต่อ
ง่ายๆใช่
เนี่ยเห็นไหมบอกว่าไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยว
อ๋อ
ไว้ก่อนนะ
คราวหน้าเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวกลับไปแม่
เพราะว่าคุณเล็กเขามีศักยภาพอยู่แล้วล่ะในการหลบหลีกเขามีความฉลาดอยู่ในตัวใช่ไหมก็เลยเอาตัวรอดได้เร็วนะ
อืม อ่าใช่ อืม
จริงๆบางคนอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนเล็กครอบครัวอาจจะไม่ได้อุ่มแต่ว่าถ้าเขาเลือกที่จะใฝ่ดีแล้วจริงๆโอกาสในสังคมเยอะมากค่ะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เล็กเรียนมาเนี่ย เงินเนี่ยมันไม่มีพอที่จะเรียนปริญญาเอกแล้วค่ะคือตัด
ค่ะ
ครับ
ทิ้งไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเราทำตัวดีเนี่ยโอกาสจะวิ่งเข้ามาหาเราค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องโชว์ศักยภาพให้เขาเห็นว่าเรามีดีพอที่เขาจะมาช่วยเราเล็กเองเนี่ยได้รับทุนการศึกษามาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่มูลนิธิดวงประทีปซึ่งเป็นเรื่องของในชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จนเข้าสู่มหาลัยเป็นเรื่องของกู้ยืมการศึกษา
ค่ะ
แล้วพอมาปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยพอเราเรียนดีเราได้เกียรตินิยม
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็จะมาเสนอให้เราว่าเนี่ยเราเรียนต่อเอกไหมด้วยทุนนี้ซึ่งทุนเนี้ย
ครับ
ให้ทุกอย่างทั้งค่าเทอม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีเงินเดือนให้ด้วยแล้วก็ยังได้ไป
ค่ะ
เขาเรียกไปทำวิจัยที่ต่างประเทศ
อเมริกา
ค่ะ
อ๋อเห็น
ด้วยมันเป็นโอกาสที่เข้ามาหาเราด้วยกันที่เราทำตัวดีอะค่ะ
ใช่ครับ
พี่ได้ดีอย่างเงี้ยแล้วพี่แบบอุ้ยแบบดูแตกต่างอะคิดออกปะเดินกลับเข้าไปในชุมชนอย่างเงี้ยเราดูเป็นแกะดำปะเขาจะมีไหมเหมือนแบบอุ้ยนี่ลูกบ้านนี้มันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาภูมิใจไปกับเราเขายินดีไปกับเราค่ะ
อืม ครับ เออ
จริงๆจริงๆ
หรือถากถาง
เนื่องจากว่า มีการโปรโมทนิดนึงในชุมชนก็คือเรียน
ค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนไอ
ในชุมชนใช่ป่ะคะ
อ่าฮะอ่า
ดอล
เหมือนจะเป็นน้องๆจะรู้จัก
เป็นไง
อ๋อ
เยอะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแนวภูมิใจมากกว่า
เออ อ่า
ครับ
เขาจะแบบว่ารู้สึก
ดีดีถ้าอย่างนั้นดี
เหมือนเด็กๆอะค่ะคือเล็กเคยไปคุยกับน้องๆที่โรงเรียนเก่าตอนประถมไปไหว้ครูอะค่ะก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุยให้เขาฟังว่าเราเรียนจบแล้วนะเรามีงานทำที่ดีแล้ว
ค่ะ
เวลาเราเจอน้องในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะน้องก็
ค่ะ
ครับ
จะมาทักพี่เล็กสวัสดีเนี่ยหนูอยากเป็นอย่างพี่จังเลยพี่ทำยังไงเรียนเก่ง
อ่า
อืม
มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราภาคภูมิใจจังเลย
ครับ
อืม
แบบเหมือนเราเป็นจุดประกายเล็กๆเขาอยากเห็นว่าเฮ้ยมันเรียนแล้วมันได้อะไรขึ้นมาคือเด็กๆ
ค่ะ
ครับ
หลายคนมองว่าฉันเรียนไปทำไมทุกวันมาโรงเรียนทำไมเบื่อจังเลยคุณครูสอนไม่รู้เรื่องแต่พอเขาเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเรียนแล้วมันได้ดีจริงๆนะเขา
อาไม่เข้าใจ อืม ได้อย่างงี้อืม
ครับ
ก็จะมีแรงบันดาลใจไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ขออย่างเดียวคืออดทนขยันแล้วเชื่อว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้
ค่ะ ค่ะโอ้เรื่องนี้สุดยอดให้เลย
อืม ครับ
5x
โอ้นี่ยังไม่ทันอะไรเลยนะ
5x เลยให้อันนี้ไม่คิดมากเลยเพราะว่าพี่เขาสรุปจบดีมากเลยนะ
เออ
5x เลยค่ะ
นี่ อ่านะฮะ
สุดยอดชอบมาก
ครับผมนะฮะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ส้นสูงนะฮะ
ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะอยู่ที่ส้นสูงจริงๆนะคะเกรงมากเลยค่ะ
เออ ถอดออกปุ๊บนี่ต่ำทันทีเลย
ต่ำมากเลยค่ะต่ำตรงจริงๆค่ะ
นะครับผมนะฮะเออนะ
สุดยอด
คุณเล็กเป็นความหวังไม่เฉพาะในชุมชนที่ตัวเองอยู่นะหมอคิดว่าหลายๆคนซึ่งอยู่ข้างนอกเนี่ย
ในสังคม
อาจจะอยู่ในบ้านที่ร่ำรวยมีโอกาสดีๆแต่คุณไม่รีบไขว่คว้าโอกาสไม่ทำตัวที่ดีๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่มาถึงวันนี้แล้วก็ต้องชื่นชมไปถึงคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อืมเนาะดีมาก
นะว่าท่านสามารถสร้างอย่างที่หมอพูดว่าสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีทำให้ลูกรู้สึกว่าเราผูกพันแล้วเราก็จะเป็นลูกที่ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องชื่นชม
ครับผม
เป็นกำลังใจ
นะครับ
โอ้โห
ให้พี่เล็กด้วยขอบคุณมากนะคะ
ใช่ครับนะฮะขอบคุณพี่เล็กนะครับนางสาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสุดยอด
พรทิพย์ปานอินด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมนะฮะ ใช่แล้วและนี่ก็คือรายการ Seed X-Society นะครับที่ก็สามารถติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวสาระหรือว่าจะมีขำๆบ้าง
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็มีความรู้จากคุณหมอด้วยก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับนายแพทย์กัมปนาทตันสิทบุตรกุลครับขอบคุณคุณหมอครับ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็ขอบคุณสาวสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะอยู่ที่ส้นสูงไม่ได้อยู่ที่ลำตัว
<laughs>
อยู่ที่ส้นสูงฉันเลยล้วนๆค่ะดีเจบาก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณกุ๊บกิ๊บเช่นกันนะครับผมนะฮะพบกันใหม่ได้ศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณกับสสสด้วยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Seed X Society.
จากสสส.